ช่วงควรรู้คู่รถสนับสนุนโดยใหม่อีซูดีแม็กพลานุภาพไร้ขีดจำกัด ช่วงควรรู้คู่รถในสัปดาห์นี้จะเป็นภาพบรรยากาศการส่งมอบโครงการอีซูให้น้ำเพื่อชีวิตโรงเรียนแห่งที่ 37 ในปี 2563 ที่ผ่านมา โดยโรงเรียนศิลป์แร่สยามอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนแห่งที่ 37 อยู่ในพื้นที่ประสบปัญหาน้ำไม่สะอาด เนื่องจากน้ำที่ใช้มาจากแหล่งน้ำดิบ หากฝนตกน้ำที่ได้จะมีสีขุ่น ส่วนน้ำที่ใช้ในการบริโภคนั้นมาจากแหล่งเดียวกันอีกด้วย แต่ผ่านเครื่องกรองน้ำขนาดเล็กทำให้ชำรุดบ่อย นอกจากนี้ในช่วงหน้าแล้ง น้ำไม่พอใช้ต้องใช้น้ำจากสระของโรงเรียนที่มีสารเคมีทางการเกษตรปนเปื้อน ดังนั้นหลังจากโครงการเข้ามาติดตั้งอุปกรณ์ กุดเจาะน้ำบาดาลแบบครบวงจร พร้อมระบบกรองน้ำดื่มสะอาดมาตรฐาน รวมทั้งปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์โดยรอบให้ถูกสุขลักษณะ อีซูเชื่อว่าโครงการอีซูให้น้ำเพื่อชีวิตจะทำให้คนในโรงเรียนจะมีสุขอนามัยที่ดีขึ้น และบรรจุน้ำดื่มใส่ขวดเพื่อจำหน่ายราคาพิเศษแก่คนในชุมชน และช่วยลดรายจ่ายจากการซื้อน้ำมาบริโภคอีกด้วย โรงเรียนศิลป์แร่สยามอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เปิดสอนตั้งแต่อนุบาล 2 จนถึงประถมปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 430 คน ครูบุคลากร 35 คน ผู้ปกครองมีฐานะยากจน ประกอบอาชีพการเกษตร รับจ้างทั่วไป คนในชุมชนจะใช้น้ำจากแหล่งน้ำเดียวกันกับโรงเรียน โดยในหน้าแล้งชุมชนจะขาดแคลนน้ำเป็นอย่างมากในช่วงเดือนมกราถึงเดือนเมษาของทุกๆปี อีซูจะดำเนินการโครงการนี้จนกว่าไม่มีโรงเรียนในประเทศไทยประสบปัญหาน้ำดื่มสะอาดอีกต่อไป